สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ผมณัฐพลประสานสงฆ์
ดิฉันนางสาวปรัญนียาภรณ์ ทองวลค่ะ
ดิฉันนางสาวสุปิยามาเรค่ะ
ดิฉันนางสาวกุศบียาภาวทีค่ะ
ค่ะ พวกเรามาจาก section 7 นะคะ ห้องปฏิบัติการ 2 ค่ะ กลุ่มที่ 6 นะคะ
วันนี้เราจะมาทำการทดลองวิทยาศาสตร์เรื่องอะไรครับพี่แฮม
Magic Milk ค่ะ
ว้าว
ว้าว
มาทำยังไงเราไปดูกันเลยครับ อย่างแรกนะครับ เรามาแนะนำอุปกรณ์กันก่อนนะครับ
อย่างแรกนะคะ มีนมจืดค่ะ
มีสีผสมอาหารค่ะ
มีสไลด์ค่ะ แล้วก็คัตเตอร์บัตแล้วก็สิ่งสุดท้ายที่เราขาดไม่ได้เลยก็คือจานค่ะ
จาน
เมื่อเราทราบอุปกรณ์ในการทดลองเสร็จแล้ว เรามาเริ่มการทดลองกันเลยดีกว่าครับ วิธีการทดลองมีดังนี้ครับ 1
ใส่นมใส่ในจานนะคะ
แค่พอประมาณนะคะ
2
สีผสมอาหารนะคะ
จะใช้กี่สี สีอะไรก็ได้นะครับ
ใส่ได้ตามชอบเลยค่ะ
ขั้นตอนที่3
คือเอาคัตเตอร์บัตนะคะ แล้วก็เรามาใส่สไลด์ เสร็จทีนี้เราจะไปทำการจุ่มนะคะ
การทดลองของเราชื่ออะไรนะครับ
เมจิก มิวค่ะ
Magic Milk มันก็ต้องมี เวทมนต์เกิดขึ้น ก่อนที่เราจะทำการทดลองเรามาไล่มนต์ก่อนดีกว่า
โอ
โอ้
โอม้มาลึกเกยมาลึกเกยมาลึกเกย
สังเกตได้นะคะว่าจะมีการ
กระจายของสีออกมาค่ะ
ว้าว น่ามหัศจรรย์มากเลยนะครับ โอ้สุดยอดไปเลยนะครับแฮม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการทดลองในครั้งนี้เพื่อนๆสามารถซื้ออุปกรณ์ไปทำการทดลองเองที่บ้านได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้กลุ่มของพวกเราขอจบการทดลองเพียงเท่านี้
บ๊ายบาย